สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับ กี่โมงแล้วเนี่ย 2 ทุ่มแล้วเหรอครับ ถนนโล่ง ครับถนนโล่ง ถนนโล่ง ร้านค้า ร้านขาย แผงลอย เงียบเงียบสนิทดีจริงๆนะครับ เงียบมาก ประเทศไทย กรุงเทพ ทั่วประเทศ จะเป็นแบบนี้ไปอีกนานหรือเปล่าอะไรก็เลย ก็ต้องดูนะครับ ดูจากพฤติกรรมของพวกเราเองนะครับประชาชนคนไทยด้วยกันนะครับที่ว่า จะ ช่วยกัน นะครับจะช่วยกันป้องกัน ไม่ให้แพร่เชื้อ ป้องกันไม่ให้แพร่ระบาด ไปมากกว่านี้นะครับ เศรษฐกิจทุกวันนี้นะครับย่ำแย่มากครับ กับข้าวกับปลานะครับอาหารนะครับการกิน สินค้าต่างๆแพงมากครับแพงนะครับ แพงกว่าที่คิดนะครับ แพงโดยที่ว่า อัตโนมัตินะครับ ขึ้นราคานะครับขึ้นราคาโดยอัตโนมัตินะครับ สินค้าต่างๆนะครับ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิป มือใหม่ครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ เราต้องปรับยังไงอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็งงเหมือนกัน เอาน้องใหม่แล้วครับน้องใหม่ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ จะคุยเรื่อง ความเป็นอยู่ การเป็นอยู่ของเรานะครับปัจจุบันนี้ครับ รู้สึกว่ามันจะ หากินลำบากนะครับพูดง่ายๆก็คือหากินลำบากนะครับ หากิน แบบว่าฝืดเคืองมากๆนะครับตอนนี้ สินค้าหรือว่าอาหารการกินนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ เงิน1,000นะครับ ใช้ไม่ถึง2 วันนะครับ การกินการอยู่ กับข้าวกับปลา อาหารการกินนะครับแพงมากครับ ถ้าเป็นแบบนี้ไปอีก สัก 2-3 เดือนนะครับผมว่าประเทศไทยนี้ จะอยู่ไม่รอดครับ ดูแล้วแย่มากครับ ออกจากบ้านนี่ ก้าวออกจากห้องนี่ก็คิดแล้วว่า จะใช้จ่ายอะไรให้มันประหยัดที่สุดนะครับมันก็ทำไม่ได้นะครับ กับข้าว อย่างเช่นกับข้าวถุงนะครับ กับข้าวถุงเนี่ยอย่างน้อยๆครับ50 บาทถุงหนึ่งนะครับกรุงเทพ นะครับ ถุงหนึ่งกับข้าว อาหาร ที่ว่า ผัดขายนะครับต้มขายนะครับใส่ถุงก็ ถุงไม่ต่ำกว่า50 บาทขึ้นนะครับ ข้าวนี่ถุงละ10 บาทเนี่ยนะครับ จะว่าไปแล้วถ้ากินคำใหญ่หน่อยนะครับเป็นข้าวเหนียวนะเป็นข้าวเหนียว10 บาท ถ้าเป็นข้าวเหนียว ผมว่าได้ไม่เกิน3 คำนะครับข้าวเหนียว10 บาทนะครับต่อห่อนะครับถุงหนึ่งนะครับ ไม่ต่ำ กว่า3 คำนะครับ แต่ยิ่ง5 บาทนะครับ แต่ว่าผมกินคำแบบพอประมาณนะครับ ไม่ถึง2 คำนะครับ ข้าวเหนียว ถ้าเป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้า ก็ ผมไม่เคยซื้อกิน <laughs> ส่วนมากผมจะหุงกินเองนะครับ กินข้าวหอมมะลินะครับกินข้าวอื่นเนี่ยผมกินเหมือนไม่มีแรงแล้วครับ เหมือนไม่มีแรงแล้วครับกินข้าวอย่างข้าวแข็งหรือว่าข้าวหอม ธรรมดาเนี่ยครับคือข้าวเสาให้อะไรประมาณนี้ จะไม่ค่อย เหมือนไม่ค่อยอยู่ท้องนะครับ กินแล้วเหมือนกับว่า มันก็ อย่างว่านะครับกินไม่อร่อยนะครับกินไม่อร่อยก็เหมือนกับว่าเรามันไม่ได้กินน่ะ ใช่ไหมครับ กับข้าวท้องตลาดตาม ร้านอาหารที่ว่าเขาทำใส่ถุงใส่อะไรขายนะครับส่วนมากผมจะไม่ค่อยกิน กินไม่ค่อยได้ครับ ข้าว กับข้าวนี่ก็เหมือนกันบางทีก็ จะชอบทำกินเองมากกว่านะครับ ทำกินเองมันจะ เราจะได้รู้นะครับว่าเราใส่เครื่องปรุงใส่อะไรไปบ้างครับปริมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ โดยส่วนมากถ้ามีเวลาผมจะชอบทำกับข้าวหุงข้าวกินเองมากกว่าอยู่ คนเดียวนะครับกินยังไงก็ได้นะครับ ทำกินเองอะไรเองครับ กินได้ครับ บางทีก็ ซื้อปลานะครับ ซื้อปลานิลอะไรพวกนี้มาก็ ในตลาดก็ซื้อมาก็ทำเองกินเองนะครับ ไม่ค่อยซื้อ เพราะว่าเคยซื้อกินนะครับ ที่ว่าเคยเห็นตามข่าวตามสื่อครับ กับข้าวครับ อย่างเช่นปลาเนี่ยปลานิลนะครับ ปลานิลสามรส นะครับปลานิลสามรสราดพริก ปลานิลราดพริก นะครับ อ๋อ ผมว่าทำไม มันก็ ต้องทอดก่อนไม่ใช่ครับต้องทอด แต่ทำไมเวลา เอามาวางขาย ไอตอนตักนี่เราจะไม่เห็นนะครับ พอเราเอากลับไปบ้านหรือกลับไปที่ ทำงานครับ พอจะแกะกิน โอ้โหแม่เจ้า ถ้าใครกินข้าวอยู่ก็ขออภัยนะครับขออภัยขอโทษ ขออภัยด้วยนะครับ คือแบบ ขึ้นมายั่วเยี้ยยั่วเยี้ย ผุบผุบโผล่โผล่เต็มตัวปลาไปหมดเลยโอ้โหอะไรเนี่ย แบบว่าโอ้แย่แล้ว ทำไมอ่ะ จากที่เราเคยเห็นจากสื่อครับจากโซเชียลครับ ต้องมาเจอกับตัวเองโอ้โห บอกได้เลยนะครับขนหัวลุกเลยแล้วครับ นะครับ ถ้าเป็นปลาร้า ปลาร้าแถวบ้านเราอะไรเงี้ยเปิดไหมามันก็จะมีมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะปลาร้าปลาจ่อมอะไรพวกนี้นะครับ แถวบ้านนอกนะสมัยเด็กบ้านผม แม่เขาก็จะทำปลาร้า ปลาจ่อมอะไรเงี้ย มันก็จะมี ตัวน้อยๆนะครับไต่ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ย มันก็เป็นธรรมชาตินะครับสมัยก่อน แต่นี่มันเกิดขึ้นกับปลาที่ว่า ปลานิลนะครับ ปลานิลเอามาทอดแล้วก็มาทำเป็นราดพริก อ่ะ แล้วผมก็งงว่าทำไม มันถึงมี ตัวน้อยๆ นะครับสัตว์ตัวน้อยๆยัวเยียยัวเยียผุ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 โผล่เต็มตัวปลาเลยโอ้โห มัน ดูแล้ว มันเกิดจากขั้นตอนไหนอ่ะ ใครพอจะทราบ FC หรือว่าเพื่อนๆนะครับพอจะทราบไหมว่าลักษณะนี้มันเกิดมาจากขั้นตอนไหนกันนะครับ โดยการที่ว่าเอามาวาง ในถาดนะครับ ปลาราดพริกสามรสนะครับ ไอตอนที่ว่าอยู่ในถาดในภาชนะของร้านค้าก็คือไม่มีอะไรนะครับ แต่พอตักใส่ถุงมา ให้เรานะครับ เอากลับไปบ้าน พอแกะถุง หรือไม่ก็เทลง จาน เทลงภาชนะของเรานะครับ กลับกลายเป็นว่า มีตัวหนอนนะครับตัวน่ารักน่ารักนะครับแต่ดูแล้วไม่น่ารักเลยนะครับไต่ยัวเยียยัวเยียเต็มไปหมดเลยครับโอ้ ครับ ตอนแรกว่าจะไม่ไป ว่าจะถ่ายคลิปลงนะครับแต่มันก็เป็นร้านค้าที่เราเคยซื้อนะครับเคยกินนะครับ มันก็เลย ตักเตือนนะครับห่อกลับไปแล้วก็ไปคืนที่ร้านเขา แล้วก็ได้ตักเตือนเขาไปทำอาหารนะครับหรือว่า ทำ กับข้าวนะครับให้ระวังหน่อยนะครับ เขาก็ขอโทษขอโพย ก็ให้เปลี่ยน อาหาร ชนิดอื่นแทนไป ผมก็บอกว่า ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร นะครับครั้งแรกที่ผมเจอผมก็ คือให้อภัยนะครับการค้าการขายทุกวันนี้มันก็อย่างว่าแหละมันก็ฝืดเคืองนะถ้าเราแบบ ไปโวยวายโวยวายหน้าร้านรับรองได้ครับ แตกแน่ๆครับ วงแตก <laughs> ครับ ไม่มีคนกินแน่แล้วครับร้านนี้นะครับ อย่างว่าเนี่ยแหละครับ ทำอาหารหรือว่าทำอะไรขายมันก็ต้อง นะครับ มันต้องรักษาความสะอาดนะครับทำขาย ให้ลูกค้ามันก็เหมือนกับว่าเราทำกินเองนะครับมันก็ต้องสะอาดทุกขั้นตอนนะครับไม่ใช่ว่าจะทำลวกๆนะครับไม่ได้ตักเตือนออกไปนะครับ เรื่องที่ว่า ทุกวันนี้นะครับ การกินการอยู่นะครับ อาหารการกินเนี่ยแพงครับแพงยอมรับว่าแพงมากครับ ไข่เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไข่ดาวนะครับ แต่เมื่อก่อนนี้ใบไม่กี่บาทนะครับกะเพราไข่ดาวนี่ครับถ้ากินตามสั่งนะ ทุกวันนี้นะครับในกรุงเทพนะครับอาหารตามสั่งนะครับ อาหารจานด่วนนะ กะเพราไข่ดาวนะครับ จานละ60-70นะครับ โอ้โห ขึ้นไวมาก นะครับหากินก็ลำบาก ข้าวกับปลานี่ก็ขึ้นดีจังนะครับอาหาร การกินการอยู่เนี่ยครับโอ้โหขึ้นแบบ ไม่สนใจใยดีอะไรกับ ผู้บริโภคเลยนะครับ นะครับ ก็ เล่าสู่กันฟังนะครับไม่มีอะไรมากครับเล่าสู่กันฟังว่าการ เป็นอยู่ในกรุงเทพครับ คือตอนนี้แย่มากครับเราจะต้องระวังโควิดเราจะต้องระวัง คนรอบกายนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับตอนนี้ก็มากันโอ้โห ไม่รู้กี่สายพันธุ์แล้วครับตอนนี้ น่าจะ2สายพันธุ์3สายพันธุ์แล้วครับโรค กี่สายพันธุ์แล้วล่ะ ไข้หวัดนกโรคซา แล้วอะไรล่ะโควิด โควิด -19 นะครับ ตามไปด้วย เชื้อโรคสายพันธุ์ใหม่นะครับ คืออะไร ราดำครับ โอ้ ตอนนี้ครับ โลกเราอยู่ยากแล้วครับ นะ รักกันไว้นะครับรักกันไว้โลกเรานี่ตอนนี้ก็อยู่ยากแล้วครับ คนทำลายธรรมชาตินะครับตอนนี้ก็ธรรมชาติก็จะกลับมา ทำลายคนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็ฝากดูฝากติดตามครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ